นี่แหละค่ะคือครีมที่ถูกและดีมีในโลกมากๆเลยนะคะพี่ชอบมากๆเลยแนะนำเลยค่ะให้ไปทดลองใช้ดู สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง สี่สิบ Young Jaew ค่ะวันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์ถูกและดีมีในโลกอีกแล้วค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของ Missha ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเรามาเล่ากันเลยค่ะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะเป็นของ Missha นะคะ Pocket Pack ค่ะซึ่งเป็นสูตรนะคะ Pure Source Pocket Pack ที่เป็นสูตรไข่มุกนั่นเองนะคะอันนี้ค่ะพี่ได้มาในราคาซองละ สิบห้า บาทเดี๋ยวใส่ปริมาณไว้ให้เช่นเดิมนะคะซื้อใน Shopee นะจ๊ะอันนี้เนี่ยหลายๆคนจะคุ้นเคยนะคะจากคลิปที่พี่ได้รีวิวมาร์คชีทเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะเขาแนะนำให้ใช้คู่กันจะดีที่สุดนั่นก็คือมาร์คชีทเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ใช้เป็น sleepingmask ก่อนนอนเลยนะคะโบกไปเลยค่ะรับรองว่าตื่นเช้ามาหน้านุ่มชุ่มชื้นแน่นอนนะคะซึ่งเขาก็มีหลายสูตรมากๆเลยเดี๋ยวพี่มาเล่ารายละเอียดกันให้เพิ่มเติมนะจ๊ะ ในส่วนของ Missha Pocket Pack สูตรไข่มุกตัวนี้จุดเด่นก็คือเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะขั้นสุดเป็นหลักเลยค่ะแล้วก็เขาประกอบด้วยผงไข่มุกนะคะปริมาณถึง สองร้อย มิลลิกรัมอยู่ในนี้นะคะไม่น่าเชื่อเลยอะว่าราคาซองละ สิบห้า บาทจะมีคุณภาพดีขนาดนี้นะคะเดี๋ยวมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันจริงๆอันนี้นะคะเป็นสต็อกที่พี่เก็บไว้นะคะหลายซองมากๆเลยเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบในเรื่องของมาสก์ชีทของเขาอยู่แล้วพี่ก็เลยสั่งตัวนี้มาใช้คู่กันแล้วก็โบกเป็น sleepingmask ก่อนนอนจะบอกเลยว่าเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะดีมากให้ความเข้มข้นดีมากใช้แล้วชุ่มชื้นสุดๆนะคะแล้วก็เป็นการ ผลักสารสำคัญนะคะแล้วก็ผงไข่มุกเข้าสู่ผิวที่แบบสุดยอดอะจะบอกเลยว่าเนี่ยคือพี่โบกเลยไปทั้งหน้ารู้สึกว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นมากตื่นมาแล้วหน้านุ่มจริงๆอะคือไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่าเขาทำไปได้ยังไงเขาเอากำไรจากไหนในเรื่องของการใช้นะคะให้นะคะผงไข่มุกที่เยอะขนาดสองร้อยมิลลิกรัมขนาดนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันลื่นๆนุ่มๆดีอะเหมือนเป็นการเคลือบผิวนะคะเป็นการปกป้องการสูญเสียความชุ่มชื้นจากผิวก่อนนอนด้วยนะคะพี่จะบอกไปเลยแล้วก็กลิ่นหอมมากกลิ่นรู้สึกว่าโอเคคือไม่ได้ฉุนแบบน้ำหอมนะคะกลิ่นรู้สึกสบายจมูกแล้วก็ช่วยให้เราหลับสบายด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือครีมที่ถูกและดีมีในโลกมากๆเลยนะคะพี่ชอบมากๆเลยแนะนำเลยค่ะให้ไปทดลองใช้ดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทดสอบอาการแพ้ก่อนนะคะก่อนทดลองใช้ทุกครั้งเลยเพราะแต่ละคนก็พี่ไม่สามารถการันตีได้ว่าทุกคนใช้แล้วจะดีแบบพี่หรือเปล่านะคะแล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านค่ะในการกด subscribe ปุ่มนี้นะจ๊ะกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงพบกันนะคะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ เรามาแนะนำกันเลยค่ะ อันนี้นั่นก็คือ Missha นะคะ Pocket Pack ค่ะ ที่เป็นสูตรไข่มุก